ยามมื้อแลงค่ำๆฟ้าวเมียเด้อ มันสิมีบางอย่างตามหลังเฮามา เรื่องมันมีอยู่ว่า สมัยแต่กี้สมัยก่อน มันมีอยู่หมู่บ้านหนึ่ง อยู่ทางพูน เป็นหมู่บ้านที่ไกลปืนเที่ยง ห่างไกลความเจริญ เข้าออกยากแฮง คนก็อยู่กันแบบตามมีตามเกิด มื้อหนึ่ง บักคูณ เพิ่นเป็นคนมักไปหาอยู่หากินในดงในป่า ยามแลง สิออกไปหาหนู หาปูหาปลา คือจั่งทุกมื้อนั่นละ แต่ว่า มื้อนี้มันบ่คือเก่าเด้อ มื้อนั้น บักคูณเพิ่นก็ย่างยามเบ็ดไปเรื่อยๆในทุ่งนา ฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มลงมาแล้ว เสียงเขียดเสียงอึ่งก็ฮ้องระงมไปทั่ว พอฮอดไร่ของลุงสา ไร่ที่เขาว่ากันว่า อย่าไปใกล้เด้อ ผีปอบมันมาแอบอยู่แถวนั้น บักคูณก็บ่ได้ใส่ใจดอก ย้อนว่าเป็นคนใจแข็ง บ่ย้านอิหยังกับเขา บัดพอเพิ่นย่างผ่านคันนาไปได้จักหน่อย บักคูณก็ได้ยินเสียง แควก แควก เสียงมันคือจั่งไก่ตัวใหญ่ๆ มันกัดกินหยังจักอย่าง มันดังมาจากในดงกล้วยของลุงสา บักคูณก็ว่า เอ๊ มันเสียงอิหยังนอ ไปเบิ่งกันนะ บักคูณ ก็ค่อยๆย่องเข้าไปเบิ่ง พอเพิ่นแหวกต้นกล้วยเข้าไปได้ สิ่งที่เพิ่นเห็น นั่นก็บ่แม่นไก่ดอก มันเป็นโตอิหยังจักอย่าง โตดำๆใหญ่ๆ คือคนนั่นละ แต่มันกำลังกัดกินกบเขียด อยู่กวบกวบเขียดสดๆ เลือดไหลออกตามปาก แล้วมันก็หันหน้ามา หน้าตาของมัน บ่แม่นคนดอก ตาแดงก่ำ ปากกว้างจนฉีกฮอดหู มันยิ้มแบบบ่มีแววตา น้ำลายไหลย้อย แล้วมันก็เว้าเสียงแหบๆ คือจั่งเสียงคนแก่ที่บ่ได้กินน้ำมาหลายมื้อ บักคูณ มึงเห็นหยัง อย่าบอกไผเด้อ พอได้เห็นจั่งซั้น บักคูณเพิ่นก็ตกใจแฮง ขาแข้งอ่อนแรง สิแล่นก็แล่นบ่ออก มันคือจั่งมีอิหยังมากดทับเพิ่นไว้ เพิ่นก็เลยได้แต่พนมมือ แล้วก็อธิษฐานในใจว่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่ อย่าเฮ็ดลูกหลานเด้อ ลูกหลานบ่ได้ตั้งใจมาเห็น พ่อบักคูณว่าจั่งซั้น มันก็รวบรวมความกล้า แล้วก็ฟ้าวแล่นหนีไปแบบบ่คิดชีวิต แล่นไปแบบบ่เหลียวหลัง เสียงแควกแควกนั่นก็ยังตามหลังมันไปเรื่อยๆ คือจั่งมันกำลังไล่ตามกินอีหยังอยู่แถวนั้น พอแต่เมียฮอดบ้าน บักคูณก็เป็นไข้หัวโกน อยู่หลายมื้อ บ่กล้าสิเว้าเรื่องนี้ให้ผู้ใดฟัง ย้อนว่ามันย้านผีปอบตนนั้นสิมาเอาชีวิตมัน ตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมา บักคูณก็บ่กล้าไปยามเบ็ดในดงในป่าอีกเลย ยามแลงมาก็สิอยู่แต่ในบ้าน พอได้ยินเสียงหมาหอนยามค่ำ เพิ่นก็สิห่มผ้าคลุมโปง แล้วก็สวดมนต์บ่ให้ผีปอบเข้ามาใกล้ได้ เรื่องนี้เชื่อบ่เชื่อก็ตามใจเด้อ แต่ผีปอบมันมีอีหลี มันอยู่ใกล้ๆตัวเฮานี่ละ ยามค่ำสังเกตเอาเด้อ ไผมักกินของดิบๆ แล้วก็ยามแลงๆมักหายตัวไป นั่นละผีปอบ